ครับหลังนี่ถือว่าเขาหลายนะครับอันนี้กุ้งล้วนๆนะครับ ถือว่าเขาหลายก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านๆ Channel นะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาใส่ อ่ามุ้งมุ้งดักกุ้งนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อที่เหลือนะครับจากที่ผมไปดักตอนกลางวันนะครับตอนกลางเว้นนะครับ ก็บ่ฮู้ว่ากุ้งจะเข้าบ่เนาะ ก็ผมจะใส่ไว้ตรงใต้สะพานนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองมึงครับว่า ดักเหยื่อเก่าตอนกลางคืนนี่จะมีหยังเข้าบ่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้บริเวณนี้หลังนึงนะครับ นี่แหละครับ ผมจะใส่ไว้นี่อีกหลังนึงครับ หลังที่สามแล้วนะครับ ครับ ใส่แล้วแล้วครับสามหลังเดี๋ยวมื้อเช้านะครับยังมาลุ้นน้ำกันครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับเนาะ ก็เช้านี้นะครับกับพาทุกท่านนะครับมายาม มุ้ง ดักกุ้งเฮานะครับใส่ไว้นะครับ มาเบิ่งครับว่าจะหมานบ่นะครับว่าจะมี กุ้งเข้าบ่นะครับเข้าหน่อยเข้าหลายซ้ำใดครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับ เขาหลายอยู่ครับนี่ มีหอยมีกุ้งนะครับ มีหอดปิงนะครับ โอ้ถือว่าเขาหลายนะครับนี่ ใส่ได้เลยนะครับ ครับใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน หลังที่สองครับ นี่ครับหลังนี้ใส่ได้เลยนะครับ กุ้งมือนี้เขานะครับ ถือว่าเขาเลยนะครับ ครับจะใส่ไว้ใต้สะพานนี่นะครับ หลังหนึ่งนะครับ หลังแรกเลยของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับก็มีเขานะครับ แต่ว่าบ่หลายนะ สองหลังแรกเขาหลายครับ หลังนี้เขาหน่อยเนาะ ครับนี่ครับ กุ้งถือว่าเขานะครับมื้อนี้ ก็มีหอยนะครับ ครับหลังนี้ถือว่าเขาหลายนะครับ อันนี้กุ้งล้วนๆนะครับ ถือว่าเขาหลายนะครับหลังนี้ ครับมื้อนี้ถือว่าเขานะครับ มีหอยนะครับ หอย ก็หลายหน่วยอยู่นะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งนะครับ เขาอยู่นะครับมื้อนี้ ก็เป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อเป็นลูก เหยื่อเป็นลูกแบบนี้เลยนะครับ ผมสั่งจาก Lazada มานะครับ เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่า ผมเอาไปดักตอนกลางเว็นนะครับบ่เข้านะครับ ผมก็เลยเอาเหยื่อเก่านะครับ ที่ดักตอนกลางเว็นนะครับ มาดัก ตอนกลางคืนนะครับ บริเวณใหม่ แต่ว่าก็เข้านะครับ ถือว่าเข้านะครับ ครับก็ลองหาซื้อมาใส่เบิ่งนะครับ ก็ พื้นที่ใดที่มีกุ้งหลายๆผมว่าเข้านะครับ น่าจะเข้านะครับ ครับคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel ก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ